สวัสดีครับ ผมเปา P&N Koi นะครับ วันนี้เราพามาดูนี่เลย วันนี้บ่อบ้านผมนั้นฝนตกกระหน่ำ summer sale นะครับ อันนี้ฝนเริ่มซาลงนะครับ หลังจากที่ฝนเริ่มซาลงทุกครั้งนะครับ มันอาจจะมีแบบเชื้อโรคที่ปะปนมากับฝนนะครับ พวกเศษฝุ่นเศษละออง พวกเชื้อปรสิต พวกเชื้อแบคทีเรียอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับ ที่ตกลงไปในบ่อของเรานะครับ เราก็ใช้เจ้านี่เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่ช่วยสำหรับบ่อปลาของผมได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับ นี่เลยเจ้า P&N Gluta Pro นะครับบวกกับ P&N Hero นะครับ เวลาผมใช้เนี่ยผมก็จะใส่สลับกันนะครับ ในวันแรกเนี่ยผมก็เติมเจ้านี่เลย P&N Gluta Pro ในวันแรกครับ ส่วนในวันที่2เนี่ยผมก็ใส่ P&N Hero นะครับ เพื่ออะไร เพื่อทำการตัดเชื้อในบ่อของเรานะครับทำให้เชื้อโรคในบ่อเนี่ยมันอาจจะหายไปเลย หรืออาจจะมีเบาบางลง เพราะว่าเชื้อโรคแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างในความแข็งแรงไม่เท่ากัน แต่สำหรับบางท่านนะครับที่ใส่แค่ตัดโรคอย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือเวลาฝนตกวันแรกนะครับ เราก็ใส่เจ้ากูต้าโปรวันที่1ฮีโร่วันที่2นะครับ แล้วก็ เว้นช่วงไปเลยครับ เว้นช่วงจนฝนหยุดตก แล้วพอฝนเริ่มตกใหม่ปุ๊บเราค่อยมาใส่เจ้า P&N Gluta Pro นะครับวันที่ 1 แล้วก็ฮีโร่วันที่2นะครับทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับหรือท่านใดถ้าเกิดไม่มีช่วงที่ฤดูฝนเลยก็สามารถใส่ตัดเชื้อได้ อาจจะอาทิตย์ละ1ครั้ง2อาทิตย์ละครั้งนะครับ3อาทิตย์ครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าแต่ละบ้านนะครับสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปลงเจ้า P&N Gluta Pro นะครับอย่างบ่อผมนะครับที่ทุกท่านเห็นเนี่ยที่ฝนกำลังตกโปรยๆอยู่นี้นะครับผมวัดขนาดรวมบ่อกรองแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 20 ตันนะครับเวลา 20 ตันเนี่ยผมก็ใช้เจ้ากูต้าโปรเนี่ยอยู่ที่3 ซีซีต่อน้ำ1ตันนะครับหรือ60 ซีซีนะครับอย่างแก้วตวงนี้มีขนาดอยู่ที่ 30 ml หรือ 30 ซีซีนะครับผมก็ใช้ทั้งหมด 2 แก้วนะครับนี่ผมทำการเทไปเลยนะครับ2แก้วตวงเนี่ยเทไปเลยใส่ในบ่อกรองช่องแรกนะครับหรือท่านใดมี skimmer นะครับอยู่ที่บ่อก็สามารถใส่ผ่าน skimmer ก็ได้นะครับนี่เทลงไปเลย สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ยาสามัญประจำบ่อเพื่อสำหรับในการตัดเชื้อกักโรครวมปลานะครับเจ้านี้เลยครับ P&N Gluta Pro and P&N Hero นะครับตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยที่ www P&N Koi รวมถึงเพจ P&N Koi นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ อุดหนุนกันนะครับ